โรงเรียนบ้านบุตะโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ประวัติโรงเรียนบ้านบุตะโก โรงเรียนบ้านบุตะโก ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ตั้งอยู่บ้านโนนเกษตร หมู่ห้า ตำบลเมืองเกษตร อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา บนพื้นที่ สิบเก้า ไร่หนึ่งงาน แปดสิบ ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบหก คน นักเรียนชาย สี่สิบแปด คน นักเรียนหญิง ยี่สิบแปด คน ครูและบุคลากรจำนวน สิบ คน โดยการนำของนายสาธิตเจ้ยทอง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญประจำโรงเรียน ภาคเพียรงาน การเรียนดี มีคุณธรรม ปรัชญา สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ อัตลักษณ์ คุณธรรมนำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านบุตะโก มุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้ วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพได้มาตรฐาน บริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน แดงน้ำเงิน แดงหมายถึงความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน น้ำเงินหมายถึงความร่มเย็นเป็นสุข ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ได้รับเกียรติบัตรดีเด่น รางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่หนึ่ง จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับเกียรติบัตรด้านการบริหารจัดการด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษาในระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า นางสุภจิราทับกลาง ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางกัญญาสมบูรณ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงพัชรีวัยสูงเนิน ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม กิจกรรมการประกวดเขียนเรียงความ หัวข้อ พ่อของฉัน จากกระทรวงวัฒนธรรม และประชาคมชาววิสุทธิกษัตริย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า และได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ภาพกิจกรรม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านบุตะโก โรงเรียนบ้านบุตะโก ขอขอบคุณค่ะ